สวัสดีครับนะครับมื้อนี้มาพ้อกับอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับมื้อนี้ผมก็จะพามาตัดยอดนะครับของไผ่ซางหม่นนะครับเนาะเพื่อทำกิ่งตอนเนาะเป็นหยังคือต้องตัดยอดนะครับถ้าเฮาบ่ตัดยอดกิ่งแขนงที่จะเฮ็ดกิ่งตอนออกมา เขาจะหากมันจะเดินช้านะครับเนาะแล้วแขนงจะน้อยนะครับเนาะเฮาก็เลยต้องมาชักยอดนะครับในการ อ่าเฮ็ดกิ่งตอนนะครับการชักยอดก็คือ เขาต้องตัดยอดนะครับเนาะอ่าที่สูงประมาณสี่เมตรนะครับตัดออกประมาณสองเมตรนะครับสูงห้าเมตรก็ตัดออกประมาณอ่าสามเมตรนะครับให้เหลือประมาณสองเมตรตัดยอดนะครับเบื้องดีๆนะครับเนาะอย่าตัดให้เหลือช่องว่างระหว่างคอนะครับ หลายเพราะว่า น้ำจะไปขังอยู่หันนะครับเนาะเรามันจะเฮ็ดให้ อ่ายอดเขาเนานะครับเนาะหรือนอที่เขาเนาเขาก็ต้องเบื้องว่ายอดที่เขาตัดนะครับเนาะอ่าเขาแข็งแรงสมบูรณ์ขนาดใดนะครับยอดที่ผมตัดออกก็คือ เป็นนอไม้ที่เกิดขึ้นประมาณสองเดือนนะครับเนาะแล้วกะอ่าใบเริ่มแห้งแล้วนะครับใบเริ่มแห้งคือไซนี่นะครับใบเริ่มแห้งฮอด ฮอดคอนี่เนาะอีกคอหนึ่งที่เหนือเหนือใบแห้งนะครับผมกะตัดออกเลยนะครับแต่ว่าก็สูงประมาณสองเมตรนะครับก็มีประมาณสิบตาเนาะสิบตาทาอ่าอ่าเฮ็ดจริงๆแล้วก็ได้ประมาณยี่สิบตาเพราะว่าหนึ่งขอตาจะได้ประมาณสองกิ่งพอเราต้องตัดซ้ำอีกนะครับเนาะแล้วยอดที่ตัดทิ้งนะครับนี่ก็คือยอดที่ตัดทิ้งอยู่ข้างกันนะครับเนาะกะสูงประมาณ อ่าสองเมตรกว่าสามเมตรนะครับสองเมตรห้าสิบสามเมตรนะครับอันนี้ผมตัดเราเขาก็ลงพื้นมาเสียบดินพอดีเนาะอ่ายอดที่ผมตัดทิ้งก็คือเป็นกาบยังเขียวอยู่เนาะครับเนาะเห็นขอตาแล้วนะครับเนาะแต่ว่าอันทั้งๆที่เห็นขอตาเนาะก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับเนาะเอาไปแกงได้อยู่ แต่ว่าคนบ่ค่อยแนะนำเอาไปแกงนะครับผมก็บ่ค่อยเอาไปแกงเพราะหยัง มันหลายเนาะครับเนาะมันหลายเกินไปเนาะก็เลยบ่ค่อยได้แกงแต่ว่าผู้อื่นเห็นก็สิเอาไปแกงอยู่นะครับเนาะก็ตัดทิ้งประมาณสองเมตรห้าสิบเนาะอ่ายอดที่เขาตัดทิ้งก็บ่ได้ใส่งานก็ปล่อยให้เป็นปุ๋ยนะครับเนาะยอดที่เขาจะใส่ก็คืออ่ายอดนะครับที่เขาเหลือไว้นี่ละอ่าตอนนี้ผมตัดอยู่ประมาณสองเมตรกว่าๆนะครับสองเมตรนี่ละยอดที่ตัดก็คือยอดที่นะครับใบแห้งหอดใสนะครับเนาะเขาก็หยิบตัดเนื้อหั่นประมาณอ่าขอหนึ่งเนาะอ่าเป็นยังคือเฝ้าตัดเนาะ อ่าเริ่มมีนอที่จะอยากจะเกิดแล้วนะครับเนาะสองนอเนาะครับเนาะถ้าเขาตัดยอดปุ๊บเนาะครับเนาะนอไม่ก็จะเริ่มพุ่งเนาะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นผมก็เลยอ่าเฝ้ามาตัดยอดนะครับเนาะเพื่อที่จะเลี้ยงนอไม้จะให้นอไม้พุ่งเนาะอ่าตัดยอดแล้วผมก็ลอกกิ่งแขนงนะครับเนาะให้เขาขึ้นประมาณอ่าสี่ห้าคอนะครับเนาะผมคอยจะมาตัดเพื่อที่จะเฮ็ดกิ่งพันธุ์ต่อไปนะครับเนาะแล้วก็สิมา